ดาวให้พี่จีวร มันจะถึง สามพัน ดวงไหม รอดู จะถึง สามพัน ดวงไหม มันจะเก่งไหมมันจะช่วยพี่ได้ขนาดไหน <laughs> บักสะบง แผลดีขึ้นมากหรือยัง ก็ดีขึ้นวันนี้คุณหมออัปเดตแผลมันก็เริ่มตื้นขึ้นด้วย แต่ว่าแผลยังสดแผลสด แผลสดดีแผลตื้นขึ้นเรื่อย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร ล้างแผลก็ล้างง่าย กินอาหารก็กินเยอะ เออกินเยอะ เฮียจีวร แต่ว่าความคิดถึงเฮียจีวรเฮียจีวรเขาคิดถึง เออคิดถึงหลวงตาคิดถึงมากเลย เขาไม่อยากอยู่ในกรงสี่เหลี่ยมแคบๆเขาอยากอยู่ในห้องกว้างๆได้เดินเล่นได้วิ่งเล่น เออได้เดินเล่นได้วิ่งเล่น แต่ว่า ก็ จะอยู่ในโรงพยาบาลตลอดไปก็ไม่ได้ก็ต้องกลับวัดบ้าง วันนี้เดินทางกลับวัดวันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดจะไปสวดมนต์แผ่เมตตาข้ามปี กับเฮียจีวรอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่ออุทิศบุญกุศล ส่งไปให้สุนัขและแมวที่เคยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ให้ได้รับบุญได้รับกุศลจากเฮียจีวร เออ เดี๋ยวหลวงตาพาเฮียจีวรทำ พาเฮียจีวรไป สวดมนต์ข้ามปี ที่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล เป็นโอกาสดีเลยเป็นโอกาสดีที่เฮียจีวรจะได้สร้างบารมี ที่เฮียจีวรจะได้สร้างกุศล ที่เฮียจีวรจะได้ ช่วย หมาแมวที่เคยเสียชีวิต อ่าเป็นโอกาสดีเลย สงสัย ไม่เคยสงสัยไม่เคย ไม่เคยอ่าไม่เคยมีพระไป จำวัดที่โรงพยาบาลแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาข้ามวันข้ามปีให้สงสัยไม่เคย เป็นครั้งนี้แหละ ครั้งเดียวนี้แหละ ครั้งนี้แหละถ้าไม่มีเฮียจีวรก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปี อยู่ที่วัดให้ ถือว่าดีมากเลยนะ ถือว่าสุดยอดมากเลยเฮียจีวรสร้างบุญสร้างกุศลแล้วโอ้สามพันเก้าร้อยดวงแล้ว โอ้ผู้ใดหนอคือส่งมาหลายแท้ เผลอแป๊บเดียวห้าร้อยดวง คุณโยมอะไรวันวันวันอะไร อ่านก็ไม่ออกวันพันใช่ไหม เอออ่านก็บอกออกขอบคุณมากๆส่งดาวมาห้าร้อยดวงขอบคุณมากมาย เนี่ยคุณโยมอะไร สวรรค์เอสุวรรณอะไร ก็ไม่รู้ ส่งดาวหนึ่งพันดวงขอบคุณ เอออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกขออภัยมากๆเลย เห็นอยู่เห็นดาวอยู่นะขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณเดี๋ยวลงไลฟ์จะ คอมเมนต์อนุโมทนาบุญ ตอบกลับ ถือว่าได้ช่วยรักษาเฮียจีวร โอ้บักสะบง บักสะบงหาดาวให้พี่จีวรได้สี่พันดวงแล้ว ได้สี่พันดวงแล้วเก่งเก่งสะบงมันเก่งนี่ว่ะ ไอ้สะบงมันเก่ง ไอ้บงมันเก่ง ไอ้บงมันเก่งครับ สี่พันดวงก็สี่สิบ สี่พันดวงก็สี่สิบเหรียญนี่หรอมั้ง สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อยบาทได้ค่ารักษาเฮียจีวรเพิ่มอีกแล้วหนึ่งพันสองร้อยบาท อืม เมื่อวานตั้งแต่ที่ไปอยู่โรงพยาบาลปิยมิตร ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยเกือบเดือน มัดจำค่ารักษาพยาบาลหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็ค่าค่าพยาบาลค่ารักษาค่ารักษารวมเบ็ดเสร็จหมดแล้ว อัปเดตเมื่อวานเจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่า เหลืออยู่ที่โรงพยาบาลสี่ วันสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า กว่าจะได้ออกอีกเป็นเดือน อีกเป็นเดือนแน่นอน กว่าจะได้ออกก็จะได้เพิ่ม เพิ่มมัดจำไปอีก ขอบคุณดาวโอ้ส่งมาเยอะจังคุณโยม พอแล้วมั้งไม่ต้องส่งอีกก็ได้นะส่งมาเยอะจังเกรงใจ เกรงใจ แต่ว่าก็ขอบคุณมากมายนะขอบคุณจริงๆอนุโมทนาบุญมากขอบคุณที่รักและเมตตาเฮียจีวรบักสะบงบ่ต้องโล่งไหนของละ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่รักและเมตตาเฮียจีวร บักสะบงก็ว้ายไม่ใช่ธรรมดา จะถึงห้าพันดวงแล้วหาดาวให้พี่จีวรจะถึงห้าพันดวงแล้วบักสะบง มันไม่ใช่ธรรมดานี่ว่า มันเก่งนี่ว่า อ่า บักนี่มันเก่งนี่ว่า หรือว่าจะพาบักสะบงไปสวดมนต์ข้ามปีด้วย พาบักสะบงไปสวดมนต์ข้ามปีกับเฮียจีวรด้วยดีกว่า วันที่สามสิบเอ็ดดีไหมทุกคนว่าดีไหม เดี๋ยวต้องแล้วก็ เอาบักสะบงไปบริจาคเลือดด้วย เอ๊ะอย่างเนี่ยนะ เอาบักสะบงไปบริจาคเลือดด้วยมีแมวตัวหนึ่ง ชื่อว่าทาโร่น้องทาโร่เขา ไม่ค่อยสบายเขาต้องการเลือดอยู่ เมื่อเช้าคุยคุยกับคุณหมอมีมีน้อง มี เอฟ ซี เฮียจีวร ท่านหนึ่งที่พาลูกมารักษาที่โรงพยาบาล เป็นโรคโลหิตจางโรคอะไรนะ แคฟิเมีย เป็นโรคแคฟิเมีย ทีนี้ต้องการถ่ายเลือดด่วน แม่เขาก็กำลังหาเลือดอยู่ กำลังหาเลือดอยู่โรงพยาบาลไม่มีเลือด ก็เลย ก็เลยถามว่าเฮียจีวรสามารถบริจาคเลือดได้ไหม คุณหมอก็บอกว่ายังไม่ได้เพราะว่าเฮียจีวรต้องรักษาตัวอยู่ ทีนี้ คิดไปคิดมาพาไอ้สบงนี่ไปบริจาคเลือด ให้ น้อง น้องทาโร่ดีไหม เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอก่อน คุณหมอบอกว่า บริจาคเลือดนี่ ต้องอายุหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยบักสบงก็ผ่านแล้วผ่านหนึ่งปีแล้ว เดี๋ยวพาบักสบงไปบริจาคเลือดในวันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดีกว่าได้บุญได้กุศล ดีไหมทุกคนญาติโยมว่าดีไหม ช่วยน้องทาโร่ด้วยน้องทาโร่เขาเป็นแมวเป็นแมว เป็นแมวเหมือนเหมือนไอ้นโมอ่ะพันธุ์เดียวกันกับน้องนโม แต่ว่า เขาเป็นโรคเอ่อ คอฟิเมียอะไรก็ไม่รู้ เลือดจางอ่ะ เขาถ่ายเลือดไปแล้วครั้งหนึ่งทีนี้เขาจะต้องถ่ายเลือดอีกครั้งหนึ่ง แม่เขากำลังหาเลือดอยู่กำลังหาแมวบริจาคอยู่ ก็เลยเออ พาบักสบงไปบริจาคเลือดให้น้องแมวไหม สบงมันก็อ้วนมันอ้วนอุดมสมบูรณ์ สุขภาพดี ดีดีมีแต่คนบอกว่าดี อืมเดี๋ยวพาไปดีกว่า ห้าพันดวงแล้วได้ดาวจาก บักสบงบักสบงมันหาดาวได้ห้าพันดวงแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปหมดละขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นได้ละ ขึ้นมา อันนี้นี้ มา มา ขึ้นมา ได้ห้าพันดวงแล้ว ขอบคุณมากมายทุกคน ทาลัสซีเมียโอ้ใช่ใช่ทาลัสซีเมีย เป็นเขาน้องเขาเป็นโรคทาลัสซีเมีย เขาชื่อน้องทาโร่น้องทาโร่ พันธุ์เดียวกันกับไอ้นโม พันธุ์บ้าน ทีนี้แม่เขากำลังหาเลือดอยู่ คุยกับคุณหมอ เดี๋ยวคุยกับคุณหมอเดี๋ยวเอาบักสะบงไป ถ่ายเลือดถ่ายเลือดให้ไปบริจาคเลือดให้ ดีกว่า จะได้บุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เนาะ โอเคทุกคนลงความเห็นว่าดี ดีมากๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวพาบักสะบงไปวันที่สามสิบเอ็ด อืม ไปถ่ายเลือดเลยไปถ่ายเลือดให้ น้องเขาเลย จะได้บุญลูกจะได้บุญ เขียนแล้วสงสารแล้วก็คุยคุยกับคุณหมออยู่ว่า อ่า อาเฮียจีวรเขาสามารถบริจาคได้ไหม คุณหมอบอกว่ายังไม่ได้เพราะว่าเฮียจีวรเขาต้องรักษาตัว เพราะว่าเขาตรวจเลือดอยู่ทุกสามวันเฮียจีวรเขาต้องใช้เลือดในการตรวจ ไปบริจาคไม่ได้ไม่ได้ตัวเองยังป่วยอยู่บริจาคไม่ได้คุณหมอบอก ก็เลยนั่งรถมานั่งรถมาว่าเออ บักสะบงมันก็ร่างกายแข็งแรงก็อุดมสมบูรณ์ พาไปบริจาคดีกว่า จะได้ส่งผลบุญให้เฮียจีวรหายเร็วๆชาสาใช่ถูกต้องคุณโยมวิสา อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกความคิดเห็น ทุกคนบอกว่าดีเลยดีเลยโอเค อ๋อหมึกสะบงหาดาวได้หนึ่งอ่าหาพันดวง โมเมนธรรมดาดอกบางอันนี้ หมึกสะบงมันเก่งนะวะ มันเก่งนะวะ ไอ้สะบงมันเก่งนะวะ มันเก่งนะวะ รูปหล่อไหม นั่งโต้ลมเย็นๆครับ ไอ้สะบงมันเก่งวะ มันหาดาวให้พี่จีวรได้ห้าพันดวงเลย มันหาดาวให้พี่จีวรได้ห้าพันดวงเลยบอกสะบง ห้าสิบเหรียญห้าพันดวงก็ห้าสิบเหรียญ ห้าสามสิบห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้ ได้หนึ่งพันห้าร้อยบาทเพื่อรักษาเฮียจีวร แล้ววันนี้ ขอบคุณอนุโมทนาบุญมากมายนะ ทุกคนทุกท่านสาธุสาธุขอความสุขจงบังเกิดขึ้น กับญาติโยมทุกคนปีใหม่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปีใหม่นี้ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ บ่ลงอ่ะบักหลาบ่ลงเนี่ยมันถือเสือกพ่อนี่บ่ลง เออบักอันนี้ ดูมัน พอจะพาขึ้นกุฏิแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว ได้ห้าพันดวงพอแล้ว มือนี้ได้ห้าพันดวงได้ดาวห้าพันดวงพอแล้วบักหลาบักหลาเก่งแล้วบักสะบงมันเก่งแล้วเนาะ พอแล้วเนาะไป ขึ้นกุฏิป่ะ พอพาขึ้นกุฏิ พอพาขึ้นกุฏิลูก <laughs> บ่ต้องเลย บ่ต้องเลย บ่ต้องเลยบ่ต้องเงื้อบ่ต้องห้อง เออบักนะโมนะโม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่พอใจเลย ไม่พอใจพ่อแล้ว เดี๋ยวเด้อ นะโมนี่เราของนะโม ไอ้โชค เนี่ยบอกโชคเอ๊ะนั่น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  นั่น นั่น ไอ้โชค น้องนะโมครับ <laughs> นะโมตัวมันใหญ่แล้ว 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 รถไฟวะ รถไฟวะ หืม รถไฟวะ รถไฟวะ หืม <coughs> พอถอดออกให้ก่อน เร็วเร็ว มาเร็ว นะโม นะโม นะโมครับ <laughs> ตัวใหญ่ละ นะโมมันอ้วนละ เจ้าทาโร่แมวที่เป็นทาลัสซีเมียก็นี่แหละตัวขนาดนี้แหละ ตัวแบบนี้เลย เขา ต้องการเลือด นะโม น้องนะโมครับ บักโชค แมววัว นะโม นะโมครับ นะโม นะโม ไอ้โชค ไอ้โชค ไอ้โชคนำโชค มันไม่เคยนำโชคมาให้สักครั้ง อะบง ไอ้บงครับไอ้บง นะโมมันนี่แล้ว